นอนลงลูก เอาหัวไปทางนู้นก่อนลูกทางนู้นก่อน แม่เอาสายสิญจน์ออกจากศีรษะ เอาสายสิญจน์ออกจากหัวจ้ะ ไม่เป็นไรวันไหนก็ได้ครับวันไหนก็ได้ เอาหัวไปทางนู้นนะครับ เอาคูมไปลูก ดึงไปลูก ดึงไปเอาไปทางหัวลูกสาธุโอเค นิมนต์ครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข
กลับหัวลูกกลับหัว หัวมันนี้อธิษฐานเอานะลูกนะหายเจ็บหายป่วยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายมารายหายสิ้นไปเป็นยังไงฝึกนอนแล้วเป็นไงลูก รู้สึกอึดอัดไหม <laughs> ฝึกนอนไว้ แม่ค่อยๆนะจ๊ะ ค่อยๆแม่ไม่ต้องรีบดึงไปลูกนะ อธิษฐานเนอะคิดอะไรไม่ออกก็หายเจ็บหายป่วยรวยครับผม นิมนต์ครับ
อจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติสุตโธอเปตวิญญาโนนิรัตตังวกลิงคลังอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติสุตโธอเปตวิญญาโนนิรัตตังวกลิงคลังอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติสุตโธอเปตวิญญาโนนิรัตตังวกลิงคลัง
สาธุเอาร่ำรวยร่ำรวยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี มะรายหายสิ้นไปสิ่งใดที่ไม่ดีนะครับเอาแต่สิ่งดีๆไว้ นะร่ำรวยร่ำรวยครับผม นอนเลยจ้ะแม่ประคองแม่หน่อย นะแม่ลำบากนิดนึง นะครับ จ้ะ ตั้งใจนะลูกนะอธิษฐานหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะลูก สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรมารายหายสิ้นไปให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผม นอนลงลูกแม่มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอ๋อหาได้ นิมนต์ครับผม
จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข
อ้าวลุกขึ้นกลับหัวลูก กลับเอาหัวมาทางนี้นะลูกนะ ลุกขึ้นยืนเลย ไม่ต้องกลัวพังครับมีเจ้าภาพเยอะ ใครก็อยากจะถวายโลง นอนลงลูกอธิษฐานนะให้มีความสุขมีความร่ำรวยสมความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกประการนะลูกนะ จ้ะ เอาไปวางไว้บนหิ้งนู่นน่ะลูกเอาไปวางไว้บนนู้นน่ะ น่ะวางไว้บนนู้นแล้วจ้ะ นะบนหิ้งใหญ่นะครับดอกไม้ไปวางบนหิ้งใหญ่นะลูก
ยังกายโยปัทวิงอธิเสสติจุตโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกริงคลังอจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติจุตโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกริงคลัง
อ้าวเฮงเฮงรวยรวย นะครับ นะสมความมุ่งมั่น พานนะครับวางบนหิ้งเลยนะครับวางบนหิ้งใหญ่เลยจ้ะ ลงเลยลูกนะ เดี๋ยวมี พิณแคนต่อนะครับอัญเชิญเทพเทวา นะครับ อัญเชิญเทพเทวาลุงให้ลูก เก้าอี้ถ้ามันว่างเก็บออกก็ได้นะลูกนะเก็บออกนะครับเอาออกไปนั่งข้างๆลูก นิมนต์ก็ยังไม่เสร็จเลยนิมนต์เขาซะแล้ว เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งจ้ะ หนูดึงผ้าไปลูก อธิษฐานเอานะลูกนะอธิษฐานเอาจ้ะ พร้อมไหมพร้อมนิมนต์ครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข
อ้าวเฮงเฮงรวยรวยมากลับหัวมาลูก เอาหัวมาทางนี้ลุกขึ้น